ซ้ายขวาซ้ายตันตัน
มองไม่เห็นอะ
ใครนำวะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวให้รู้นะใครนำ ผมนี่ยืนขึ้นเลยเนี่ย
ตาย เคยนั่งด้วยเหรอ
นั่งอยู่ตอนเนี้ย
ไปไหนไปไหน
จึ๊บ อ้าว ลองดูทางนี้ก่อนดีเผื่อมีของจึ๊บ
อ้าว อ๋อ
จึ๊บออดออด
อือ <laughs>
จึ๊บอ่ะเริ่มต้นแล้ว หมดแล้วแหละมั้ง
อ่ะเดินตรงไปแล้วก็ไป
ออด
โอ้ย
<laughs>
ไอตูดหมึกอะ
บักมาเนี่ยนี่ว่าบักเลย มีของคุณเกอร์ทางนี้ก็มีทางนะไม่ลองไปก่อนเหรอ
อู้ เอ๊ะแป๊บนึงนะเรามาทางนั้นแหละเราเปิดเหมือนกัน
เอาเหรอ
เออ อ๋อแต่พอขึ้นมาปุ๊บมันโล่งมากเลยมันแบบ จะย้อนกลับไปไหม
ล่วงไงอ่ะ
นี่นี่คือทางที่เรามาปะเนี่ยหรือไม่ใช่
เออว่ะ
ใช่หรือเปล่า
ได้ เอาน้ำทิ้งที่เราไปนี่
แล้วเรา ทำ เพื่อใคร
เดี๋ยว เปิดเปิดท่อน้ำทิ้งหรือเปล่า แบบตอนแรกปิดอยู่เงี้ยเออใช่ปะ แล้วก็เปิดก่อน
แล้วเราทำเพื่อใคร
ได้เหมือนกัน
ไป สรุป
จะไปหารัดโนสก็เป็นได้
อืม
จึ๊บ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 
มันคือ Secret ห้องนี้
ออดออด
ตาเปิดแล้วนี่ไง Staff Room เปิดแล้วอ๋อแต่ไปไม่ได้อยู่ดีนี่หว่าหรอ
ไหนไหน
Staff Room ตรงนี้
ไหนไหน
ไปตรงไหนดีเนี่ย ห้องนี้ก็ไม่มีอะไร
เอาไงดีเริ่มงงแล้ว
เฮ้ย
ต้นใหม่
ทำไมตรงนี้ไม่มีกล่องแต่ว่าเอ้ยอ๋อคิดว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนมาเอาจากข้างบนหรือว่าไงเนี่ยกล่องนี้มันดู
อ๋อไม่น่าใช่นะ
แล้ว แล้ว
ก็มาแล้วไม่ใช่
ย้อนกลับก็ไม่ได้ฮัลโหลบัดดีตีฟ ใครเอาหัวมาวางไว้ตรงนี้หลอน
Fact one. Fact three. Fact four. Fact one.
พอพอ โนโหโนโหเดี๋ยวเกมค้าง
Have actually been seen, just like the creation of man. It is a mystery.
มันลงท้ายไว้ด้วยมันลงท้ายไว้ให้ด้วยนะ
Mystery
อย่า
อ่า ขึ้นไปชั้นบน อืม แต่ปัญหาคือเราลงไปในท่อน้ำทำมะเขือเทศอะไร ฮะ ใช่ป่ะเราก็โยกเจอสวิตช์เราก็โยกหมดแล้วนี่ใช่ไหม
เราลงไปใหม่ปะล่ะ
ไม่ลงอ่ะ
หรืออาจจะมีอะไร
ลองขึ้นไปชั้นสองใหม่อีกรอบดีกว่า
ให้เราค้นหา
ขึ้นไปชั้นสองใหม่อีกรอบนึง
ขึ้น
ขึ้นไปชั้นสอง
สองก็ไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า
ขึ้นไปชั้นสองตรงด้านนี้ อ่าฮะ ฮัลโหล
เชื่อผมไม่รู้ผมไม่ได้เคยเรียนมา
เลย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 
ถามแล้ว นี่ฮะไอมายองมันเซโยฮะ
ดี ชิเมโจได้ฮัลโหลไอห้องพวกนี้ไม่รู้มันคือห้องอะไรอืม
ไหนเจอใด ซิ่วแหละ
ประตูหนีบอะ
เปิดให้ได้
อะไรมัน เอ๊ะห้องนี้เรามายังเนี่ย
เออของ
ห้องนี้เรามายัง
ใช่ ไหน
ห้องนี้เรามายัง
ลองไปดูสิลองไปดูสิลองไปดู
เนี่ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายอ่ะ
ดู
ออกมาแล้ว
ตัวอะไร
มาแล้ว
มาแล้ว ปุ่มด้วยเนี่ย
เอ๊ะฮะ
เห็นป่ะ
ไหน
เกอร์ไม่ยอมหาปุ่มอ่ะเป็นไงล่ะ Secret File
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ห้องที่มีหน้าสเกลไปหามา เฮ้ยห้องที่มีหน้าสเกลเห็นอยู่
อ๋อ ตรงไหนนะมันสเกลดำ
ไม่ข้างล่างก็มีห้องสเกลอยู่ตัวนึง
จริงเหรอ
ก่อนตัวไหนจำไม่ได้
เออเออ
เอ้ยมันกระจกใจเย็น
กำลังจะเล่น กำลังจะกระโดดข้ามแล้วเนี่ย
เกลอยู่ไหนวะลืม
วิ่งไปวิ่งมาชั้นล่างมั้ง แสดงว่า แสดงว่าไอ้ที่เราเจอเมื่อกี้มันไม่ใช่ secret แต่เนี่ยเป็น secret
ใช่ เป็น Secrets
secret
คล้ายๆซีเรียล
อร่อย
ข้าวต้ม
ออยเลยแล้วล่ะมั้งอ๋อไม่ใช่โทษโทษ
อะไรเอ่ย
<laughs> ไม่ใช่เฮ้ย creeper โทษโทษ
อะไรเอ่ย ในห้อง creeper
อืมไม่ใช่ หน้าสเกลมันอยู่ตรงไหนนะก็เห็นเห็นอยู่
ว่ะ คุ้นอะแต่นึกไม่ออกว่าอยู่ตรงไหน
โอเคตัวนี้คือมันเป็นห้องซอมบี้ใช่ป่ะเออแล้วเราก็ต้องหาปุ่ม
สวัสดีสตีฟ
หลอน
คุณน่าน่าจะเกลอยู่แถวไหน คุ้นคุ้นแต่นึกไม่ออก ครับ
อืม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  เอ๊ะออย ออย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 จำได้ไหมเราเคยเห็นรูปบิกนี้ที่ไหนอะ
ยัง เนี่ย
ฮะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกัน
ไม่รู้
ลองโยนอะไรลงไปดูดิ หนึ่งสอง ฮึ ฮะ
นั่น
นาน ฮะ
นั่น
นานโอ้
ได้มาอย่างแล้ว
โล
ห้องสเกลแบบ
นาน
ห้องสเกลอยู่ไหน
นอน
เกลจ๋า
ตอนนั้นก็เห็นสเกลอยู่ มันอยู่ข้างล่างเปล่าไม่ได้ผมไม่ใช่ข้างล่างอะเนาะ
เกลจ๋า
อุ้ย
เกลรู้ไหมฉันตามหาคุณเธอมานานแล้ว แก้ว
ไปหาสเกลก่อนแล้วกัน แล้วขอ
ฮะ
ไปหาสเกลก่อนไปเดี๋ยว กำลังข้องใจกับไอ้ห้องห้องเมื่อกี้มากเลยที่มันมี chest อยู่ตรงกลางแล้วเราเข้าไปหยิบกล่องของในกล่องไม่ได้ เดี๋ยวไปที่จุดศูนย์กลางใหม่แป๊บนึงเออแล้วก็เลี้ยวขวา อ่ะนี่ไงแต่มันเป็นสเกลดำอ่ะไม่ใช่นี่
อาเก
มันต้องเป็นสเกลขาวใช่ป่ะ
อาเก
ออยเคยเห็นห้องสเกลขาวด้วยเหรอ
เคย บุญมาก นี่ออกก็อยู่ไหน
นี่ไงเจอแล้ว
อีอีตัวแยะ
ชั้นสองแล้วก็มีบันไดลงไปพอลงไปปุ๊บก็จะเจอกล่องอันน่า
ไหนอะ
หยิบแล้ว
ห้องไม่เจออะอยู่ไหนอะ
ขึ้นมาชั้นสองแล้วมาตรงจุดศูนย์กลางหรือยัง
สองขึ้นชั้นสองทางไหนเนี่ยลืม
โอ้ แต่โอเคเจอละ
เอาเป็นว่าเจอแล้วนะฮะไม่เป็นไรช่างมัน เจอตอนนี้เจอ secret สองห้องแล้วนะฮะสรุปยอด
อ้าวโหมีเยอะแล้วคราวนี้มีบันไดเลยอ๋อโหมันมีห้องเกิดใหม่เยอะเลยออย
ใช่เหรอ
มันมีห้องเกิดใหม่เพิ่มด้วย อ้าวลงละ
สองเหรอ
ชั้นสองชั้นสองมีห้องเกิดใหม่เพิ่มด้วย
ขึ้นทางไหนอะลืมละ
หลงละเราหลงละ <laughs> ขึ้นมาชั้นสองให้ได้อะหาทางเอา
สองไงต่อนะ
ขึ้นมาชั้นสองเสร็จแล้วก็เลี้ยวขวา
ขวา
อ่ะ
เจอแล้วในห้องสเกลขาว
ห้องสเกลขาวนี่ไงซ้าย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 เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
นอลงไป นอ หมดแล้วนี่
แต่ว่าตรงเนี้ยมันมีห้องเพิ่มแบบนึงนะ
ไหน
ข้างหน้านี่ข้างหน้าเราข้างหน้าเราเอ้ยไม่ใช่ห้องนี้ดิ ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้มัน
ห้องเก่าที่เรากดสเกลขาวไงแล้วเรากดสเกลขาวแล้วก็ไปสักไกลเลย
ไกลจริงๆเลย อ้าวเจอ สกอร์คริสตัลอีกแล้ว สรุปเราต้องมานั่งคลิกขวา เอา ฮะ
ตัว E ฮะครั้งแรกที่กดตัว E ฮะ
กดบ้าง กดบ้าง
นี่เป็นครั้งแรกที่เรากดตัว
ที่กดตัว E ในแบบนี้
E
อืม
ห้องสมุดด้วย
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจะไปยังไง
นั่นสิประเด็นประเด็น
อ๋ออยู่ไหนแล้วเนี่ยเราจะมาให้ดูว่าเราไปตรงไหนไม่ได้
บนชั้นสอง
Where are you
อ่ะชั้นสองอ่ะ
อ่ะอยู่ชั้นสองเหมือนกัน
ฮะเอาเหมือนกันทำไมหาไม่เจอ
อ๋ออยู่ไหน
สองชั้นสอง
Where are you หยุด
ตรงห้องโถง
หยุดหยุดชีวิตอ่ะอ่าอ่ะไปห้องโถงแป๊บอ่ะโอเค
ไหนไหน
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย <laughs> ไปไหนแล้วเลี้ยวซ้าย เนี่ยแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆเนี่ยตรงเนี้ย
ห้องนี้เข้ายังคุณเกอร์
เนี่ยมันมี ไหน เข้าแล้วก็เจอกันห้องเดียวกันปะล่ะเอ๊ะ
ย่อง
เนี่ยห้องตรงเนี้ยมันมีบันไดอ่ะแล้วก็ตรงเนี้ยก็มีบันไดแล้วข้างหน้านี้มันก็ไอเนี่ยแล้วเราจะไปตรงนั้นยังไงเงอะ เนอะ อืมห้องสมุดนี่หลอกให้เราวิ่งไปวิ่งมาจริงๆเลย วิ่งจนจะปวดหัวเองอยู่แล้วเนี่ย อือ ชึบชึบ
ไฟดับ
ชึบฮะ ชึบเจอของอีกแล้ว
ไหนคุณเกอร์ ทำไม่ทันกันเลยทีเดียว
ตอนนี้อยู่ห้องโถงอยู่ห้องโถง
เดินเดินเดินตรงนี้แป๊บนึงนะ แล้วเดี๋ยว
Historian Staff Only ห้อง
ออกกัน
ขังน้ำตรงนี้เรียบร้อยเออแล้วตรงนี้ Maintain Staff Only มี river ตรงนู้น
เป็นครั้งแรก ปูรอมันนะ คุณเกอร์ผมว่าเกี่ยวกับห้องไอห้องระบายน้ำมาแหละ
ไปจะไปปะล่ะ เอาไปก็ไป อ่ะห้องระบายน้ำเอาอุ๊บ อุ๊บ อืม
ฉัน ตอนที่โดนใครแทงข้างหลัง
อาเบะ
เวลาในแก คุณเกอร์ครับเกอร์คุณเกอร์คุณเกอร์คุณเกอร์
ไม่ใช่ จะไปส่องไงว่าแบบมีอะไรอัปเดตบ้างอะไรประมาณเนี้ยแบบว่า อ่ะแล้วจะไปตรงไหนจะ
หาก่อน เย็น ค่อยๆคุยกัน นะฮะ
เป็นไงเนาะ
อุ๊ยเจอแต้มด้วย
อ้าว
เก็บแป๊บ
ขโมยไม่ทัน จะลงไปอีกปะล่ะ
ลงลง
อ่ะลง เมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายแล้วใช่ไหม ตรงก็ไม่มีอะไรด้วยลองดูแล้วอะ
ตรงก็ไปนู่นไม่ใช่เหรอ
ใช่ตรงแล้วมันก็ บังคับให้เลี้ยวซ้ายแล้วก็วนกลับมาที่เดิม
เติม ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปหาดิ เลี้ยวขวาไปดู ต้องลองเลี้ยวขวาไป เราจะขวาไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาวที่ไฟฟัน ใช่ปะ ฟันไฟ ไม่ว่ามันจะใกล้จะใกล้สุดขอบน้ำ
รออยู่คนเดียวเลย
อะไรผมมันคนเดียวก็ได้
เพลงอะไรก็ไม่รู้ อืม ตรงไหนตอนเนี้ยอ่ะมัน
จึบ จึบ
อืม
จึบ จึบ ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหลน้องเขียว
อืม เฮ้ย
กันหรือยัง
หมวดพิษฟูไม่มีน้องเขียว
เฮ้ยที่ไงก็
จริงป่ะ
มีทางไปต่อจริงๆด้วย
ฮะ
เนี่ยคุณเกิดเขียนชื่อเกิดแบบ เดินมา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 ทางซ้าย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 เดินมา
อยู่ไหนอ่ะ อ่า
นั่นแหละสุดยอด
ก็ทางเดิมป่ะล่ะ
ทางใหม่
เฮ้ย บ้าบ้าโอ้บ้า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 
ตึ้ง จะได้ไปไหมวันนี้
เฮ้ยนี่ไง โยกสวิตช์
ยอด
นอ
ตะกอกอกอ
นอ
ตะกอตะกอไปของข้า
นอนี่โยกชั้นนี้เสร็จแล้วปุ๊บก็มาชั้นตรงอ๋อ ชั้นหนังสือเสร็จแล้วก็มาตรงตรงไหนนั้นไม่แน่ใจ
ดูหนังสือใช่ป่ะ
ใช่ใช่เห็นเห็นอยู่อะ
หลอน
เสีย
เต็มหูเลยหูฟังอยู่
เสียงหลอนเหรออ่ะนี่ไงชั้นหนังสือนี่ไง
ได้ ไหน
อู้
อู้ เย่
มีบันไดอยู่ด้วย
อู้ เย่
พอเลี้ยวซ้ายมาเจออะไรก็ไม่รู้อ๋อไอ
อู้
ตรวจสอบตรวจสอบชั้นวางหนังสือปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่ไงสกอร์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  ได้หมดแล้วครับคุณเกอร์ คุณเสียสิทธิ์แล้วแหละ
โอเคคือ เอ็นเอ็นอันนี้คือตรงที่เรานี่ใช่ไหมตรงจุดเริ่มต้นนี่ใช่ป่ะล่ะ
ใจ
เออนี่ไงตรงเนี้ยอ่ะขึ้นไปต่อเลย ให้เกียรติออยขึ้นไปก่อนเลย
อ่ะเกลียดผมเหรอใช่สิ ขอโทษขอโทษ
อ่ะนี่ไงตรงนี้ไงที่ตรงนาน นี่ไงใช่ใช่ตรงนี้แหละ
ไปต่อสินะ ลงได้ปะ
เฮ้ย เรามีรูปน้องเขียวด้วย
ฮะ วิอันยัง
มันคือแบบคล้ายๆมันแบบ ประตู
ระเบิดแน่นอน
อ่ะมีรีเวอร์อยู่นี่ไง ทาดา
เป็ดรูมรูปอะไรอ่ะ
น้องเขียว
ฮะ
ดาแค่นี้แหละ
ตูม
มีของเฉยๆ
ตูม
เนี่ยมันอยู่ตรงข้างหลังนี่เอง
ตูม ตูม
โอ้
ตูม
โอ้
ตูม ตูม
คลิกขวาที่ขวาคลิกขวาคลิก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 ขวาคลิกขวาคลิกขวาคลิกขวา
แล้วเหรอ ไอเลยห้องน้องเขียว สวัสดีไทยแลนด์
สรุปมาแค่นี้ มีน้องเขียว เดี๋ยว
มัช
นี่ชั้นอะไรเนี่ย นี่ชั้นสามเหรอ
กระดูกด้วยสาม
นี่ชั้นใหม่แล้ว
กระดูกด้วย jelly bean ด้วย Jelly bean ไดมอน
นี่ อันนี้คือมันเป็นทางมาชั้นสามนี่เอง เอ๊ะ ข้างหน้านะมันต้องน่าจะมีสวิตช์ลับสักอย่าง นั่นไงจริงๆด้วย
ไหน สองแท้
แต่ว่าเราจะไปไง เออ เดินย้อนกลับมา เดินย้อนกลับมา
ได้เลย
น่ะเห็นข้างหน้าไหม
แก๊ป แก๊ป แก๊ปแก๊ป
โยนอะไรเข้าไปได้ไหมเนี่ย ฮึบ ออยเตี้ย
เจอฮีโร่บายไหม
ขอขี่คอหน่อยดิ
ฮีโร่บายฮีโร่บาย ได้เลยขี่ให้คือ
เฮ้ย
ให้โยนเข้าไป
นอน
ผมเหรอ
เรียบร้อย ว้าว good on for finding this โอ้
โตหมดแล้ว
หานี่ดีจุงเลย ก็เป็นแค่โบนัสนะฮะ ก็โอเค เราเจอตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ต้องมาหา
Jelly bean
Diamond
I want a jelly bean
Back shift เลี้ยวซ้าย ฮูมีทางลง
ก็ลงไปห้องเดิม
เพื่อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ปลดล็อกเลยได้ไหมเนี่ย ไม่ได้
อันยัง
อ๋อ ข้างหน้านี้มี
เอาไงดี
นี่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 มีสเกลด้านตั้นดำ
ไหน
นี่ไง ข้างหน้าเนี่ย เห็นป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราโยนหนังสือเข้าไป เดานะ ขอบคุณ สเกลตันดำที่ไหน
อ๋อ
ออย
อยู่ข้างล่าง
เอาวิ่งไปเลย
จำได้ผมรู้ผมเรียนมาทางนี้เลยคุณเกอร์
เดี๋ยวหนังสือมันพัง ทางไหน นั่นไม่ใช่ทางลง
ลง
อ๋อ ลงแบบลัดใช่ไหม
ไม่รัดหรอกก็ทำมาให้เราลงเลยแหละเอสเกลดำ
โอเคแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
สเกลดำ
อยู่ไหน
ดำไดดูดูดำดา
ดำ
ดำดำ
ยาแก้ แอล แอล พี น้ำดำ
ตาเสือดาว
มีตัวยาใช้เอ็มเพจ เดี๋ยวอยู่ไหน
ใช้เจเพส
อยู่ไหน
ลืมไปแล้ว
นี่ไง
ไหน
นี่ไง อ่าฮะ
ไหน
อู้
ไหนไหน
เจอเราไหม
หาไม่เจออยู่ใน
กลับมาจุดศูนย์กลางชั้นสอง
ห้องโถง
เดินตามมา มาตรงนี้เสร็จแล้วเลี้ยวขวา น่า
ของไหม
ระวังตกนะ
ของไหม
มันเกมว่าจะไม่ใช่อะดิ
ใช่เหรอ
มัน
เขาไม่ใช่ซีเคร็ตเนี่ยว้ายตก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 
ใจเย็น ระวังแล้วกัน ห้องสมุดถล่ม
ได้ปีนได้
ปล่อยลงไปเลย ลงไปเลย ลงไปเลย
โอ้ไม่เอา เออลงมาตรงไหนไม่ลงคุณก็ตกแดงแมงมุม
ข้างหน้ามีกล่อง
อุ้ยสะเกาะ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 ว้า
อืม มองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะขึ้นมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ ข้างข้างบนมันขึ้นข้างบนมันขึ้นไม่ได้นี่ ใช่ป่ะเพราะว่า
ใช่
ขึ้นได้ป่ะขึ้นไม่ได้เนาะ
น่าจะได้นะ ไม่น่าจะได้ ไดเป็นรูปบันไดอ่ะ
หืมไหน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 
ซูมไปดูดิ
ไหนไหนรูปบันได
นู่นนู่นซูมไปดูนู่น นี่ก็เห็น ก็เห็น
อ้อ อ่าฮะ
อ๋อฮะ อ๋อฮะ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 
ช่วยติดติด อ่ะขึ้นไปก่อนแล้วกันกลับกลับ
มาเห่ามาเห่า
มาเห่ามาเห่ามาเห่า
มาเห่ามาเห่า
มาเห่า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  จะไปแล้ว
ตามไปไหน
หึ
ตามไปทางไหนนะลืม
อ่ะ เอ๊ะ
เอ๊ะหนังสือ
ก็หนังสือก็ก็ห้องเมื่อกี้ไงที่เปิดไปชั้นสาม
เอ๊ะไม่ใช่ทางนี้ละ ใช่ทางนี้แหละ หนังสือเปิดทางชั้นสามหนังสืออยู่ไหน
ชั้นสาม
ลืม
นี่ไงอันนี้ไงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งได้
ได้ได้
เอ๊ะแล้วเรา อ๋อนี่มันอ๋อนี่มันชั้นแรกอ๋อโอเคขึ้นมาด้านนี้
เอาคุณเกอร์ไปไหนแล้ว
อยู่ชั้นสามยังอะ
ยัง เดินสองอยู่
เลี้ยวขวาไปไหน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 อยู่นี่เราอยู่นี่
ไอเจอตะเกาะอ๋อไม่ใช่
คือตรงเนี้ยมันกำลังจะสื่อว่ามันเป็นบันไดหรือเปล่าหรือไอ้ป้ายตรงเนี้ยมันเป็นมันสื่อเฉยๆใช่ไหมว่าตรงนี้คือบันไดหรือเปล่า
น่าจะใช่ในการสื่อ เป็นสื่อการเรียนการสอนชั้นที่หนึ่ง นี่คือที่ไหนถามก่อนคุณเกอร์คุณคุณปะ
คุณไงฮึ
ไปอยู่เหมือนกัน ได้
มาอันหนึ่ง คิดว่าข้างหน้าจะไปได้ไหมอ่ะ
เลือตกร้อยเลย
นายพลาดแล้ว
อ้าว
นี่ไงเรามายกสวิตช์ โอเคตรงนี้มีตรงนี้แล้วก็ โอเคตรงนี้เราก็ไม่ต้องเดินอ้อมไกลแล้ว อ่ะนี่ไงตรงนี้เปิดเออตรงนี้เปิดปุ๊บ ขึ้นไป
อ้าบันไดต่อ อาเจลลี่บีน
จ้าดา แบบนี้มันช่างลึกลับเนาะ <laughs> ว่า
ใช่
ไปตรงนู้นมันสมชื่อเลยอะ Library Library ไอ้
ตั้งลึกลับ
Mystery Librarian Library พูดผิดเอาไป เจลลี่บีนเลี้ยวซ้ายตรงนี้อ่าฮะ
เทเลบิน
มีข้อความอยู่ว่า Welcome to Green Archive. Document in this
เออมีโน้ตด้วยอ่ะอ่ะ
archive are highly classified. If document in this green pick up, then the door will automatically close. อ้อยอย่าเพิ่งหยุด
อะไร
เราเขาบอกว่าอุ๊
นั่นแหละโน้ตที่เราเจอมา
จากไหนอ่ะ
ก็จากไอเนี่ย
จากไหน
ขวาสุด โออะไรนะ document in the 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 the
เขาบอกว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่โซนสีเขียวเอาสั้นๆนะ ซึ่งในอันเนี้ยมันมีความลับสูง ถ้า document ในห้องนี้เนี่ย ถูกถูกเก็บเนี่ย ประตูมันจะเอ่อ lock until it มันมันเมื่อหนังสือเนี่ยถูกถูกเอาออกปุ๊บเนี่ย ประตูจะล็อกทันทีจนกว่าจะมาไว้ที่เดิม
เนาะเห็นคุณเตอร์เอาเขาไปเอาใหม่ดิ เอาเล่มที่มันนั่นน่ะ
ใช่ใช่เท่าเท่าเท่าเดิมอะใส่ไปละ
ไม่ไม่ต้องเอาเล่มนั่น
More monster
เอาเล่มที่คุณเกอร์ถือแหละ มา
อ่านแป๊บ More monster were roaming around the rebellion today. Turn out they were falling though the roof the green archive but there's some several waiting up those For me <laughs> มีเกี่ยวกับ monster classificate แบบกระดาษอะเว็บพอลลี่อะไรประมาณเนี้ย Hero Buy and Juice Damn
ต้องใช้ด้วยเหรอ
ไม่รู้อะ Check on my bat
ใช้ด้วยเหรอ ไม่อยู่กับตัวผมอะนะ
ก็ออยโยนไปนั่นแล้วอะ